จะเป็นช่วงที่ทองคำเนี่ยเล่นยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยทองคำเนี่ยมันเป็นเทรนขาลง ระยะกลาง แต่ว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นระยะยาว ออกมาทรงนี้เนี่ยนะครับ ทองคำเนี่ยมันยังอยู่ในโหมด sideway อยู่ แต่อยู่ในโหมด sideway ที่ พร้อมจะเปลี่ยนผ่าน เป็นขาขึ้นสมบูรณ์ได้เสมอนะครับ ซึ่งตัวแปรด่านสุดท้ายนะครับ ที่เราจะได้เห็นราคาทองคำ new high อีกรอบหรือไม่ในอาทิตย์หน้านี้ครับ อยู่ที่ด่านเดียวเลยก็คือ สวัสดีครับ ก็มาดูเรื่องของทองคำของเรากันบ้างนะครับ เมื่อวันศุกร์นะครับ ก็ทองคำก็มาปิดตลาดเนี่ยได้ที่ราคา 3,685 เหรียญนะครับ พร้อมค่าเงินบาทที่ 31.87 บาทต่อดอลลาร์นะครับ ราคาทองแท่ง 96.5 นะครับ ก็เคลื่อนไหวที่ระดับ 55,300 ถึง 55,400 บาทต่อบาททองนะครับ คำพยากรณ์นะครับ แนวโน้มทองคำนะครับ ในช่วงของวันที่ 22 ถึง 24 กันยายน 2568 นะครับ มีดังนี้นะครับนะ Gold Spot หรือแบบ USD ต่อออนเนี่ยนะครับนะ ภาพรวมผมบอกก่อนว่าในช่วงวันที่ 22 ถึง 24 กันยายน 68 เนี่ยนะครับ จะเป็นช่วงที่ทองคำเนี่ยเล่นยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยทองคำเนี่ยมันเป็นเทรนขาลง ระยะกลาง แต่ว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นระยะยาว ออกมาทรงนี้เนี่ยนะครับ ทองคำเนี่ยมันยังอยู่ในโหมด sideway อยู่ แต่อยู่ในโหมด sideway ที่ พร้อมจะเปลี่ยนผ่าน เป็นขาขึ้นสมบูรณ์ได้เสมอนะครับ ซึ่งตัวแปรด่านสุดท้ายนะครับ ที่เราจะได้เห็นราคาทองคำ new high อีกรอบหรือไม่ในอาทิตย์หน้านี้ครับ อยู่ที่ด่านเดียวเลยก็คือ 3,698 เหรียญ ซึ่งด่านนี้เนี่ยผมเคยพูดเอาไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วว่า ถ้าเกิดมันทะลุไปได้นะครับ ทองคำก็จะมี new high อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งมันก็มี new high ไปแล้วนะ แต่ก็คือยังไปไม่สุดนะครับ ฉะนั้นถ้าภายใน 2-3 วันนี้ครับ ท่านได้เห็นราคาทองคำเนี่ยทะลุ 3,698 เหรียญได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจารย์เติ้งขอพูดแบบติดตลกละกันนะครับว่าให้เปิดซื้อบายแบบหมดหน้าตักเลยนะครับ มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถเลยนะครับนะ เพราะถ้าเกิดทองคำเนี่ยทะลุ 3698 ได้อีกครั้งนะครับ นิวไฮเดิมนะครับ เอาไม่อยู่นะครับนะ ซึ่งเราจะได้เห็นนิวไฮใหม่ครับที่กรอบแรกนะครับ ประมาณ 3,712 ถึง 3,714 เหรียญ กรอบที่ 2 ครับอยู่ที่ 3,728 ถึง 3,730 แล้วกรอบที่ 3 ครับอยู่ที่ 3,738 จนถึง 3,740 เหรียญนะครับ นี่คือ new high สูงสุดที่อาจารย์เติ้งคำนวณได้ ถ้าเกิดทองคำผ่านด่าน 3698 ขึ้นไปได้ในรอบนี้นะครับ แต่กลับกันนะ ถ้าภายใน 2-3 วันนี้นะครับ ทองคำยังกลับขึ้นไปยืนเหนือ 3698 ไม่ได้นะครับ คนเล่นทองคำนะครับ ต้องระวังตัวให้ดีว่าท่านอาจจะติดดอยได้นะครับ เพราะเนื่องจากว่าถ้าเกิดทองคำเนี่ยยังไปยืนเหนือ 3698 ไม่ได้นะครับ เราจะได้เห็นราคาทองคำครับ เทกระจาดกลับตัวลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยกรอบแรกครับที่ทองคำเนี่ยจะเทลงมาได้นะครับ จะปรับตัวลงมาถึงเนี่ยอยู่ที่กรอบราคา 3,666 ถึง 3,670 เหรียญนะครับ กรอบที่ 2 ครับอยู่ที่ราคา 3,658 ถึง 3,660 เหรียญ กรอบที่ 3 ครับอยู่ที่ราคา 3,646 ถึง 3,648 เหรียญ และกรอบที่ 4 ครับอยู่ที่ราคา 3,638 ถึง 3,640 เหรียญ ถามว่า 4 กรอบนี้เนี่ยจะเก็บของได้ไหม ก็เก็บได้นะครับนะ แต่ว่าท่านก็ต้องใจถึงพอสมควรนะครับ เพราะอะไร เพราะไอ้ตรงที่มันน่ากลัวเนี่ยนะครับ มันคือด่านราคา 3,646 เหรียญ จุดนี้แหละจะเป็นจุดไคลแม็กซ์เลยว่าถ้าเกิดทองคำนะครับ หลุดต่ำกว่า 3646 ลงมาได้นะครับ เป็นการ confirm เลยว่าคนที่มีราคาสูงกว่า 3650 ขึ้นไปนะครับ ติดดอยชัวร์แล้วนะครับนะ ติดดอยนานด้วยรอบนี้นะครับนะ เราจะได้เห็นราคาทองคำครับ ปรับตัวลงไปนะครับ ที่ 3627 3617 3603 ถึง 3592 เลยทีเดียวนะครับ ฉะนั้นแล้วใครที่อยากจะเล่นฝั่งเปิดขาย sell เพื่อเก็งกำไรขาลงนะครับ ผมให้จุดสตาร์ทของการเล่นเปิดขาย sell แบบนี้ ไม้แรกครับ ให้ตั้ง sell stop รอไว้ครับที่ราคา 3675 นะครับ มากินกำไรที่ 3665 นะครับ ให้กินกำไร 10 เหรียญ ไม้ที่ 2 ก็ตั้งเปิดขาย sell ที่ 3665 ครับ มากินกำไรที่ 3655 นะครับกำไร 10 เหรียญเช่นเดียวกัน ไม้ที่ 3 ครับ ตั้งเปิดขาย sell ที่ 3655 มากินกำไรที่ 3645 ไม้ที่ 4 ตั้งเปิดขาย sell ที่ 3645 มากินกำไรที่ 3635 แล้วก็ไม้ที่ 5 ครับ ตั้งเปิดขาย sell ที่ 3635 มากินกำไรที่ 3625 นะครับนะ ทุกๆไม้ผมให้กินกำไรแค่ 10 เหรียญพอนะครับ สรุปโดยความเห็นส่วนตัวของอาจารย์เติ้งนะครับ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นว่าการซื้อขายทองคำในช่วง 2-3 วันแรกนี้อาจจะยากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันผ่านด่าน 3,698 เหรียญขึ้นไปได้นะครับ อันเนี้ยมันจะชัดเจนเลยว่าทองคำเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นสมบูรณ์นะครับ ใครอยากจะไล่ซื้อไล่ซื้อไล่ซื้อไล่ไปเลยนะครับ เพราะว่าทองคำเนี่ยมันเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นสมบูรณ์ ยังไงไปถึงเป้าที่ผมให้เอาไว้เมื่อตอนต้นเมื่อกี้นะครับนะ อย่างน้อยๆก็ต้องมีเห็น 3730 ถึง 3740 นะครับ ถ้าเกิดผ่าน 3698 ขึ้นไปได้นะครับ แต่ถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยมันยังผ่านด่าน 3698 ขึ้นไปไม่ได้ อันนี้ครับ โอกาสที่ทองคำมันจะเทกระจาดลงมาเนี่ยมันก็มีสูงเช่นเดียวกันนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยกรอบราคา 3638 ถึง 3640 เนี่ยมีโอกาสลงมาถึงมากนะครับ ถึงเลยประมาณ 80% เลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่อาจารย์เติ้งคำนวณเอาไว้ให้ตามนี้นะครับนะ ก็ลองพิจารณานะครับ พิจารณาในการรับฟังรับชมแล้วกันนะ อ่ะจบ Gold Spot นะครับ มาดูในส่วนของทองแท่งกันบ้างนะครับ ทองแท่งเนี่ยผมสรุปให้สั้นๆนะครับ 3 ข้อด้วยกันนะครับ ก็คือว่าทองแท่ง 96.5 เนี่ยนะครับ ตอนนี้ดูทรงแล้วเนี่ยยังไงย่อตัวลงมาก็ขึ้นนะครับนะ ซึ่งจุดสำคัญของคนที่เล่นทองคำแท่ง 96.5 ครับ ก็คือให้มองแบบนี้ว่าภายในช่วง 2-3 วันนี้ครับ ถ้าเกิดเรายังเห็นราคาทองคำแท่ง 96.5 เนี่ยยืนเหนือ 54,900 บาทได้อยู่นะครับ ย่อลงมาราคาไหนก็ตาม ท่านสามารถเข้าเปิดซื้อบายได้ตลอดนะครับ ถ้าทองคำยังยืนเหนือ 54,900 บาทนะ เปิดซื้อบายอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเป้าหมายของราคาทองคำแท่งครับ จะยังปรับตัวขึ้นต่อได้อีกนะครับ ไปที่กรอบราคา 55,600 ถึง 55,700 บาทต่อบาททองนะครับ และกรอบที่ 2 ครับอยู่ที่ 55,900 จนถึง 56,000 ถ้วนนะครับ และสุดท้ายครับ เป้าที่ 3 ครับ จะอยู่ที่ 56,200 ถึง 56,300 บาทต่อบาททองนะครับ นี่คือสูงสุดที่อาจารย์เติ้งคำนวณได้นะครับ ในช่วง 2-3 วันแรกนี้นะครับ แต่กลับกันครับ ถ้าเกิดราคาทองคำแท่งครับ มันย่อตัวลงมานะ แล้วหลุดต่ำกว่า 54,900 บาทลงไปได้นะครับ หยุดซื้อเลยนะครับ ไม่ซื้อแล้ว เพราะทองคำจะถูกทุบต่อลงมาแบบแรงๆนะครับ กรอบแรกครับที่โดนทุบลงมาถึงแน่ๆเนี่ยอยู่ที่ 54,500 ถึง 54,600 บาทนะครับ กรอบที่ 2 ครับอยู่ที่ 54,200 ถึง 54,300 บาท และกรอบ 3 ครับอยู่ที่ 54,000 ถ้วน จนถึง 54,100 บาทนะครับ ย้ำนะครับ ราคาทองคำแท่งนะครับ ย่อลงมาเนี่ยถ้ายังไม่หลุดต่ำกว่า 54,900 บาท ย่อลงมาแล้วเปิดซื้อบายอย่างเดียว แต่ถ้าหลุดต่ำกว่า 4,900 บาทลงไปได้ ให้เลิกซื้อ buy ไปก่อนนะครับ เพราะทองคำเนี่ยจะดิ่งลงแรงนะครับนะ หรือใครจะกลับหน้าเล่นมาเล่นฝั่งเปิดขาย sell ลงมาแทนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนะ ก็จบนะครับ ทั้งทองแท่งแล้วก็ gold spot นะครับ มีแค่นี้ครับนะ อาจารย์เติ้งก็ยังให้ความ มั่นใจจากการคำนวณทั้งหมดเนี่ยนะครับ ถูกต้องแม่นยำ 90% เช่นเคยนะครับนะ ลองนำไปปรับใช้ดูแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ